แต่คราวนี้ไอ้เครื่องสำอางเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าศาลเขาจะสงสัยไหมว่าอันนี้มันคืออะไร อาจจะเป็นจาระบีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อย่างนี้ผิดอะไรครับตรงไหน
อันนี้ก็ออกมาแบบ overclaim นะคะคล้ายคลิน พยายามจะบอกว่า
อย่างนี้มัน
ก็อันนี้ก็คือ แสดงสรรพคุณ เกินกว่าความเป็นอาหารเนาะ
มันไปสักครับ
คือเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
มันมีสัก
สงสัย
ไลฟ์ขายของนี่นานหรือยัง
โอ้เพิ่งละลายเองพี่มันเพิ่งออกงานค่ะ
แล้วของนี่นำมาจากไหนลูก
อันนี้ก็เขาก็ผลิตเมืองไทยเขาประมาณผลิตเมืองไทยอ่ะ
ผลิตเมืองไทย
จ้ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็เช่ามาเขามาขายเหมือนกันพี่
นำเข้ามาทีนึงสั่งมา
จ้ะสั่งมาขาย
โดยพื้นที่สั่งมาแล้วเขามาส่งที่นี่
จ้ะจ้ะ
และเดือนหนึ่งมียอดขายประมาณเท่าไหร่เฉลี่ยแล้ว
หนูไม่ได้นำยอดอะ
ประมาณเท่าไหร่
หนูก็ไม่ได้เคยขายได้เยอะเท่าไหร่พี่ได้นิดๆสองจริงๆก็ไม่ได้นับยอดเดือนนึงก็ประมาณคือ
ประมาณเท่าไหร่นะ
2-3 หมื่นเองพี่ขายได้น้อยๆค่ะเรื่อยๆ
โอเคจ้ะ
ความผิดอื่นที่เราต้องเอาไปตรวจสอบก่อนเพื่อยันว่าผิดจริงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว ถ้าสมมติอยู่ในพรบใน ของสาธารณสุขที่ก็สามารถทำบันทึกเพื่อส่งร้อยเวรเจ้าของคดีให้เขาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มได้
จริงๆมันมีการทำตามเดียวใช่ไหมครับ